ต่อไปก็ฟังสัมโมทนียกถาสักเล็กน้อยเนาะก่อนที่จะรับพร แล้วก็แยกย้ายกันไปกินข้าวน้ำนะ เรามาวันนี้ก็ มาลบเรื่องทำบุญนะอุทิศ ตามประเพณี เราเคยทำมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายก็ดีหรือว่าทำมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะที่เราเป็นชาวพุทธนี่แหละ พุทธองค์ก็สอนอย่างนั้นนะสอน <coughs> คิดถึงพ่อถึงแม่ถึงพี่ถึงน้องก็ ทำบุญต่อน้ำ ด้วยกัน ก็จะมีประโยชน์นะ ถ้าหากว่าท่านไม่ได้ไปเกิดดีถึงสุขที่ไหนยัง ตกค้างอยู่ภพใดภพหนึ่งก็ขอให้ได้รับประมาณนี้นะ อุทิศนะอุทิศ กล่าวอุทิศถวาย แก่พระเจ้าพระสงฆ์นี่แหละนะ ผู้เป็นนามบุญของพวกเราทั้งหลาย พระเจ้าพระสงฆ์นี่ก็ประพฤติปฏิบัติอยู่วัด มีศีลจา มีข้อวัดหรือว่าศีล จารวัตรที่ดีอย่างนี้นะมันเป็นพลังที่จะส่งบุญไปถึงญาติของเรานี่นะ ทำไมถึงไม่ทำกับญาติโยมถ้าโยมก็ทำได้แต่ว่า ญาติโยมอาจจะ ไม่มีศีล เท่ากับพระนี่นะหรือว่ามัน จะเป็นพลังบุญที่ส่งไปถึงญาติเราก็ยากนี่นะมันไม่มีพลังนะ แต่ถ้าจะเปรียบเทคโนโลยีก็เหมือนกับเทคโนโลยีที่มัน <coughs> สามารถถ่ายทอดภาพถ่ายมาจากโน้นประเทศนอกนั่น ประเทศไหนก็ตามที่เขามีสงครามหรือไม่มีสงครามก็ดีที่เราเห็นข่าวได้ดูข่าวกันนั่นแหละ เราก็ใส่สื่อสารทางนู่นแหละดาวเทียมบ้าง ยาน อวกาศอะไรก็ส่งขึ้นไปแหละก็เป็นดาวเทียมนะ ดาวเทียมก็ส่งขึ้นไปอยู่นอกโลก ดาวเทียมจะสามารถดึงภาพ ต่างๆจากทุกมุมโลก ส่งมาสู่จอโทรทัศน์ ของเราเนี่ยแหละส่งมาสู่จอ โทรศัพท์มือถือเราเนี่ยนะ ดาวเทียมเครื่องนั้นมันเป็นดาวเทียมที่มีคุณภาพเครื่องมันมีประสิทธิภาพแรง สามารถดึงภาพจากทุกมุมโลกมาสู่ให้เราเห็น ให้เราดูได้นะบุญกุศลก็เหมือนกันนะพระสงฆ์องค์พระเจ้าเนี่ยก็เปรียบเสมือนดาวเทียมนั่นแหละถ้าจะพูดแล้วนะ มันเป็นผู้รักษาศีล จะสามารถ แปรสภาพ ข้าวน้ำโภชนาอาหารเนี่ยให้ไปเป็นของทิพย์แก่พ่อแม่พี่น้องเราได้นะนั่นแหละจะได้ถึงจะได้รับนะ พระพุทธเจ้าเลยสอนให้ทำให้อุทิศส่วนบุญ ถึงพ่อถึงแม่ถึงพี่ถึงน้องนี่นะ เราจะเอาไปให้กันกินตักใส่ถ้วยใส่ชามใส่กะละมังอะไรก็แล้วแต่ยกไปวางให้กิน อันนั้นมันกินไม่ได้แล้วนะ บางคนก็ถามว่าบางทีบางงานเข้าสาก คุณปลาข้าวประดับดินมีคนเอาข้าวเอาน้ำไปแขวนไว้ที่ กำแพงหรือว่าที่เก็บกระดูกพ่อแม่พี่น้อง ก็จะได้กินไหมนี่นะ <coughs> นั่นแหละแต่ว่ามันสำเร็จไหม สำเร็จแต่มันก็ไม่สำเร็จ ถึงกับว่าจะเปลี่ยนภพภูมิคนนั้นได้สมมติว่ายังเป็นเปรตอยู่ก็เปลี่ยนไม่ได้นะ คือจิตของคนนั้นไปมองเห็นอาหารอยู่ในถ้วยนี่ก็ยินดีนะ ยินดี ยินดีในอาหารนั่นแหละ แค่ยินดีนี่แหละก็สำเร็จแค่นั้นแหละ ถ้าจะเป็นแล้วก็เหมือนกับเราเห็นหมาก ผลหมากรากไม้นู่น อยู่บนยอดไม้นะนู่นสุกงอมอยู่อยากจะกินเด้นะ ยินดีอยากแต่ว่าท้องไม่อิ่มนะเพราะมันขึ้นเปลวไม่ได้ประมาณนี้นะอันนี้ก็เหมือนกันนะ <coughs> ยินดีแค่นั้นแต่ว่าวิญญาณพ่อแม่พี่น้องเราไม่สามารถจะเปลี่ยนภพภูมิจากภูมิที่เป็นทุกข์ที่มีความทุกข์คือเปรตอสุรกายได้ เลยอุทิศส่วนบุญผ่านพระเจ้าประสงค์ทีนี้นะ ให้เป็นของทิพย์ไปถึงญาติพี่น้องเกิดพ่อแม่ของเราเนี่ยแหละ ยังมีวิญญาณยังล่องลอยอยู่ยังไม่ได้ไปไหนอยู่นะยังล่องลอยอยู่หาที่เกิดไม่ได้ เขารับรู้รับทราบด้วยญาณวิถีที่ว่าลูก เต้าเหล่าหลานพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายได้ทำบุญด้วยเนี่ยเขาก็จะดีใจมา นกยกมืออนุโมทนาบุญด้วยนะโอ้ดีใจเด้ว่าสันอย่างพ่อเตี้ยทำวันนี้แหละทำกับพ่อกับ แม่กับพี่เขานี่แหละนะอุทิศไปเขาก็พ่อแม่พี่น้องดีใจ เดี๋ยวดีใจว่า พี่น้องทำบุญด้วยเนี่ย เขาอนุโมทนาบุญก็สำเร็จแล้วนะจิตวิญญาณเป็นอย่างนั้น แต่ว่ามนุษย์คนเราต้องหยิบมาใส่ปากต้องเคี้ยวต้องกลืนมันถึงจะอิ่มนะ วิญญาณเป็นภพภูมินี่ต้องจิตเขายินดี ยกมือสาธุการด้วยนี่ก็ ภพภูมิที่เป็นเปรตก็สามารถเปลี่ยนได้จากเปรตไปเป็นเทวบุตรไปเป็นเทวดาอย่างนั้นนะ <coughs> นี่แหละ ถ้าตายไปแล้วก็อาศัยพี่น้องที่ยังมีชีวิตอยู่นี่แหละ บางครั้งบางคราวพ่อแม่ของเรายังมีชีวิตอยู่ก็ไม่ได้สร้างอะไรไว้มากนะ ไม่ค่อยได้บำเพ็ญบุญทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เราคุกรุ่นอยู่กับการงานยังไงลูกหลานมีกินมีอยู่มีใช้ เรื่องกุศลบุญอริยทรัพย์ก็ไม่ได้คิดนะ ทำอย่างนั้นแหละจน เคยเกิดความเคยชินจนเป็นนิสัยไม่ได้ระลึกถึงบุญบางครั้งบางคราวก็ไม่ได้ยินได้ฟังเนี่ยนะ กว่าจะระลึกได้หรือไม่ได้แต่ละจนแก่จนเฒ่าจน ล้มหายตายไปนี่นะ นี่จะกลับมาสร้างก็ไม่ได้ทีนะเพราะเขา สิ้นใจตายจากโลกมนุษย์ของเราไปแล้วเนี่ย ไม่มีที่พึ่งที่อาศัยแล้วนะที่พึ่งของเราที่พึ่งที่มีความสุขจริงๆจะสร้างไว้ก็สร้างตอนที่เป็นมนุษย์นี่แหละ ถ้าตายไปแล้วนะเป็นภพภูมิที่ไปใช้กรรมนะถ้าใครมีกรรมดีคือฝ่ายกุศลมากก็ได้ไปอยู่สวรรค์ เป็นเทวบุตรเทวาเป็นพรหมก็ว่ากันไปถ้ามีใครเป็นมีกรรมไม่ดีสร้างแต่บาปกรรมทั้งหลายด้วยกายวาจาจิตก็ไปสู่ภพภูมิที่มีความทุกข์คืออบายอบายภูมิทั้งสี่ก็มีเปรตบ้างสุรกายบ้างสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกนะ นั่นแหละมันแก้ไขไม่ได้นะแล้ว <coughs> จะไปทำมาหากินไปซื้อไปขายไปขอใครก็มี ขอซื้อก็มีขายขอได้ก็มีให้นะพระพุทธนั้นนะแล้วคนเราเป็นมนุษย์นี่พระพุทธเจ้าว่า สัตว์ที่ประเสริฐคือมนุษย์นะเป็นภพภูมิที่สูงส่งเพราะเราเป็นมนุษย์เนี่ย เป็นคนผู้มีบุญมาเกิดในภพภูมิตอนนี้นะภพภูมิทั้งโลกมนุษย์โลกตอนนี้มันก็โลกทั้งสัตว์เดรัจฉานก็เยอะแยะนะเยอะกว่ามนุษย์ด้วยนะ เยอะแต่สัตว์เดรัจฉานเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ภพภูมิที่ต่ำมันพัฒนาไม่เป็นพัฒนาทางด้านจิตใจก็ไม่ได้พัฒนาทางด้านเทคโนโลยีก็ไม่เป็นนะ เขาจึงเรียกว่าโลกนี้เป็นโลกมนุษย์เพราะมนุษย์เป็นคนสร้างสรรค์ ทางด้านจิตใจ ก็ได้สร้างสรรค์ทางด้านเทคโนโลยีก็ได้อย่างเราเห็นเนี่ยบ้านเรามันเจริญขึ้นมาตึกรางบ้านช่องแต่ละที่แต่ละหนละแห่งนี่ มันเจริญรุ่งเรืองนั่นแหละก็ฝีมือของมนุษย์เป็นรถยนต์ก็ดีรถไฟก็ดี เครื่องบินก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างจนทำยานอวกาศออกไปนอกโลกไปดาวอังคารบ้างไปดวงจันทร์บ้างมนุษย์ก็สร้างนะ มนุษย์สร้างสรรค์ได้เจริญยิ่งยิ่งนะ และก็รู้จัก บาปบุญคุณโทษด้วยนะ รู้จักเลือกเฟ้นทำที่การปฏิบัติด้วยนะมนุษย์นะพระพุทธเจ้านะว่าเป็นพระภูมิที่ประเสริฐนะ ที่ประเสริฐนั่นแหละ ถ้าเราเลือกภพภูมิที่เลือกการกระทำที่ประเสริฐเนี่ยเรารู้จักว่าเราทำอะไรลงไป มันเป็นทุกข์เป็นร้อนทีหลังเราก็ละเว้นอย่าไปทำมันอีกนะ อย่าไปคิดว่าโอ้ตายไปไม่ใช่พี่น้องทำบุญด้วยจะไปคิดอย่างนั้นนะและคิดอย่างนั้นนะก็เป็นคนประมาทอยู่นะบางทีญาติพี่น้องของเราลูกหลาน พอพ่อแม่ตายจากไปดีแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาสร้างน้ำทำบุญไม่ค่อยมีเวลาจะมาเป็นกุศล บางทีก็หลายปีถึงค่อยทำอย่างนี้นะคนตายไปมันหิวมันโหยทีนี้นะ หิวโหยอยู่เมืองมนุษย์เนี่ยก็ยังพอขอใครกินได้นะหิวโหยอยู่เมืองนั้นนะมันขอใครกินไม่ได้นี่นะ นั่นแหละ จึงได้ชี้แจงแสดงสู่กันฟังเรื่องนี้แหละเพื่อเป็นสมบัติอริยทรัพย์แก่พวกเราทั้งหลาย ได้เกิดขึ้นมามีอยู่มีกินมีใช้ทุกคนนั่นแหละมีบ้านมีช่องมีรถมีเรือ มีทุกอย่าง ดูการเป็นอยู่ของเราปัจจุบันนะเรามีแค่นี้ก็ถือว่าเรามีบุญมาเราสร้างบุญมาพอสมควรนั่นแหละมีที่อยู่ที่อาศัยนั่นแหละ มีบ้านมีช่องมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราหามาได้นะถ้าบุญเก่าไม่ส่งมาเราไม่ได้สร้างไว้มันก็ไม่มีนะ หายังไงก็ไม่มีเห็นไหมคนที่เขามันจนที่เป็นคนเกิดยาจกเห็นใจก็ดี หรือเป็นคนขอทานอย่างเงี้ยนะเขาก็ขอนั่นแหละเขาก็จะรวยเหมือนกันนะแต่รวยไม่ได้เพราะว่า เขาขาดกุศลภพก่อนชาติก่อนไม่ได้สร้างอะไรไว้นะ เกิดชาตินี้เลยเป็นคนจนนี่แหละเนี่ยจนทำพระพุทธเจ้าเลยแสดงชี้แจงให้พวกเราฟังยังมีชีวิตอยู่นี่แหละยังแข็งแรง ร่างกายก็ยังสมบูรณ์อยู่นะนอกจากเราจะทำมาหากินก็ดี ทำไร่ทำสวนทำนาทำ แล้วแต่สาขาอาชีพของใครนะเราก็ต้องทำตอนนั้นนะทำเพื่อความเป็นอยู่ได้ เพื่อความอยู่ได้ของครอบครัวยอมเลี้ยงชีวิตของเราและครอบครัว นี่แหละนะอีกสิ่งหนึ่งเราก็ต้องหาไปด้วยนะกุศลผลบุญนี่แหละเราก็ต้องทำสร้างไปด้วยเพราะว่า จิตวิญญาณคนเราอาศัยตัวนี้นะจิตวิญญาณเป็นนามธรรมมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะ ร่างกายของเราธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเนี่ยนั่งอยู่ด้วยกันอย่างนั่งฟังเทศน์คนเทศก็มองเห็น คนฟังก็มองเห็นกันหมดทุกคนนั่นแหละ อาหารของกายนี่ก็คือข้าวน้ำโภชนะอาหารที่เราวางไว้ตรงหน้านี่แหละ แต่อาหารของจิตที่นี้เนี่ยเราต้อง อาศัยทรัพย์ภายนอกมาเป็นทรัพย์ภายใน อย่างเราทำบุญไปนี่แหละทำบุญกับใครก็ตามนะไม่ใช่ว่ากับพระดอกกับพี่กับน้องเราส่ง อาหารผลไม้รากไม้ให้พ่อแม่พี่น้องเรากินญาติเสร็จพี่น้องอย่างนี้แล้วก็ เอาไปฝากไป ไปต้อนกันนะพูดภาษาอีสานนะ ไปให้กันเนี่ยเรารู้ถึงก็สบายใจนะ คนที่ได้รับของจากเราเนี่ยแหละเป็นที่รักของคนผู้ให้หรือว่าเป็น คนผู้ได้ของจากเราเนี่ย เราเป็นที่รักของเขานะนั่นแหละการชนะใจคนชนะด้วยความดีนี่แหละ นะ เรารู้ถึงก็สบายใจดีใจเลยละของเขากินไปแล้วก็ไม่มีพิษมีภัยไม่เหมือนยาพิษนะ นั่นแหละก็ได้บุญหมดนั่นแหละนะคือการเราลึกถึงแล้วก็ได้บุญระลึกถึงมาแล้วก็ใจมันก็สบาย ไม่ทุกข์ไม่ร้อนนั่นแหละนะเรามีชีวิตอยู่เราจะทำยังไงเราจะได้ อริยทรัพย์ติดตามไปด้วยนะ การที่เรา จะไปเกิดภพภูมิต่อไปนี่มันมีแน่นอนนะมันมีแน่นอนเราจะเอาอะไรไปถ้าเอาบุญไปด้วยก็ไปอยู่ภพภูมิที่มีความสุข ถ้าบุญไม่ติดตามไปด้วยมีแต่บาปกรรมแล้วไปสู่ภพภูมิที่มีความทุกข์ในก็หลายพันปีนะทีนะจะกลับมาเกิดเป็นคนขอโอกาสอีกก็ไม่ได้และกลับมาไม่ได้วันนี้เราสร้างน้ำทำบุญกับพี่กับน้องพ่อแม่ที่ตายไปนี่แหละ ดีมากนะเราก็ได้บุญก่อนนะจริงๆพ่อเป็นลูกเป็นหลานได้บุญก่อนนั่นแหละอาจารย์บุญแต่คิดว่า วันนั้นจะไปทำบุญบังสกุลหาพ่อแม่พี่น้อง เกิดบุญแล้วนั่นนะ ได้ก่อนคนตายเนี่ยเราได้แล้วอุทิศให้น้องกล่าวเมื่อกี้นะอิมานิมยังปันเตภัตตานิมัตตกภัตตานิ สัพพเรียกว่าลานิ สบายแก่ภิกษุสงฆ์ นั่นแหละอุทิศไปให้ มันก็มีแต่ครั้งพุทธกาลนะทางพระพุทธเจ้าก็สอนมาอย่างนั้นแหละเปรตทั้งหลายที่รอรับบุญ หลายต่อหลายครั้งพุทธกาลเนี่ยมันจะไม่เหมือนทุกวันนี่นะ ถ้าตามตำราบอกไว้นะโอ้พ่อค้าไปขายของเกิดไปทางเกวียนแต่ก่อนเป็นร้อยเล่ม ติดตามกันไปจากสาวัตถีไปเมืองมคธจากมคธไปเมืองตากศิลา จากตากศิลามาเมืองสาวัตถีสาวัตถีเมืองตากศิลาก็ไป นอนแรมคืนหลายคืนนะกว่าจะถึงนะ เกวียนติดตั้งรวมกันไปเป็นร้อยเล่มเอาของใส่เกวียนไปขายไปค้าไปขายบางทีนะ ไปค่ำไหนก็นอนนั่นแหละจอดเกวียนนอนดึกดึกมาก็เสียงโหยหวนอย่างนี้นะมีเปรตมาปรากฏกายให้เห็น ให้พ่อค้าพาณิชย์เห็นนี่ฮะในหลัก ปฏิปิฎกนะพระพุทธเจ้าพูดไว้นะ ปรากฏกายให้พ่อค้าเห็นนะโอ้คนอินเดียมันก็ไม่กลัวผีนะถ้าเป็นคนเราไม่รู้ว่าจะคุยได้หรือเปล่านะ พ่อค้าเห็นดึกดึกดื่นดื่นมาปรากฏกาย ผอมมีแต่โครงกระดูกหน้าอัปลักษณ์ร่างกายว่าคนมัน วิญญาณที่มันไม่มีบุญกุศลนะ มาขอส่วนบุญโอ้พ่อค้าก็ต้องถามนะถามเปรตตัวนี้ว่าเจ้าเป็นใคร ทำไมอยู่เมืองมนุษย์ไม่ทำอะไรไว้หรือไม่ได้ทำอะไรหรือต้องมาอยู่ในภพภูมิที่มีความทุกข์มากประมาณนั้นนะเปรตก็ตอบว่าข้าพเจ้า สร้างแต่บาปกรรมด้วยกายวาจาใจตั้งแต่โน้นพระเจ้าพระกัสสปะที่ผ่านมานะ โอ้ตั้งพุทธันดรจนมาถึงพระสมณโคดมเราปัจจุบันเนี่ย เป็นมาหลายปีไม่รู้จะเป็นกี่ล้านปีนะมันนานพุทธดรก็นับไม่ได้ว่ากี่ล้านปีนะ ข้าพเจ้าไม่ได้เกิดไหนสักดีอยู่เป็นมนุษย์เป็นคนประมาท เป็นคนไม่มีศรัทธานะ <coughs> เป็นคนแต่มีแต่ความโลภ ความโกรธความหลงแต่ไปข้าพเจ้าเลยทุกข์ พ่อค้าต้องถามต่อไปว่า ทำอย่างไง เจ้าถึงจะได้พ้นจากภูมิตัวนี้ ไม่ยากหรอกพ่อค้าพาณิชไปขายของเสร็จแล้วกลับเมืองสาวัตถี นำเนื้อความนี้ไปเล่าให้พระพุทธเจ้าฟังด้วยเด้อและก็พร้อม ด้วยปัจจัยทายทานเป็นข้าวน้ำโภชนะอาหารของหวานของคาวก็ดีผ้านุ่งผ้าห่มก็ดีเครื่องอุปโภคบริโภค ไปถวายพระพุทธเจ้าแล้วอุทิศให้เราด้วยเราจะตามไปอนุโมทนาด้วยประมาณนี้นะพอค้าปาณิชได้ยินเช่นนั้นก็ พอขายของเสร็จเมืองตะกศิลากลับมาเมืองสาวัตถี แล้วก็วันหลังมาก็ต้อง เตรียมข้าวน้ำโภชนะอาหาร นั่นแหละเครื่องอุปโภคบริโภคนี่แหละไปหาพระพุทธเจ้าไปจังหันอย่างเรามานี่แหละ ไปถวายก็เล่าเนื้อความนั้นให้พระพุทธเจ้าฟังนะฮะว่าข้าพเจ้าไป ขายของเนื้อมาตกศิลาไปพักแรมอยู่ระหว่างทางก็ขึ้นมีเปรตมาปรากฏกาย เราพระพุทธเจ้าฟังนะครับขอส่วนบุญข้าพเจ้าลึงมาทำบุญด้วยวันนี้ขอให้บุญนี้สำเร็จแก่เปรตพวกนั้นเด้อประมาณนี้นะพระพุทธเจ้าก็สาธุด้วย พระพุทธเจ้าก็ยอมรับนะเพราะว่าเปรตทุกตัวที่ พ่อค้าพาณิชย์เห็นนั้นพระพุทธเจ้ารู้ตั้งแต่วันตรัสรู้นะว่าเปรตพวกนี้นะ รับกรรมมาแต่ ปีไหนแต่คราวไหน พระเจ้ารู้ก่อนแต่พระเจ้ารู้จะไม่พูดนะทำไมไม่พูดพูดไปก็มีใครเชื่อเพราะจะไม่มีคนเห็นด้วยนะ ต่อเมื่อมีคนเห็นปุ๊บแต่นี่นะพระเจ้าเล็งญาณไปรู้ว่าเป็นความจริงพระเจ้าก็รับรองเลยนะใช่เปรตตัวนี้เราก็เห็นแต่วันตรัสรู้ วันที่เราตรัสรู้แรกๆนั่นเราก็เห็นเปรตตัวนี้นะเขาทำบาปทำกรรมไว้ตั้งแต่ภพก่อนชาติก่อนนั่นแหละ หิวโหยมานานรับทรมานมา หลายพันปีหลายล้านปี เขาก็อุทิศให้พระพุทธเจ้า เราถวายพระพุทธเจ้าอุทิศให้นะเปรตก็ตามมานะตามมาสาธุการบุญด้วยดีใจว่า เข้าทำบุญให้นะโอ้ยดีใจ ยกมือสาธุการปุ๊บเปรตตอนนั้นก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนร่างกายแล้วจากร่างกายซูบผอม เห็นแต่โครงกระดูกนะกลายเป็นร่างกายของเทวดาผ่องใสมีผ้านุ่งผ้าห่มขึ้นมานั่นแหละ เราไปปรากฏกายแก่พ่อค้าพาณิชย์อีกพ่อค้าพาณิชย์ก็เห็นโอ้ยเป็นเทวดาเทวบุตรสวยงาม ดูก่อนเทวดา ตั้งแต่เป็นมนุษย์เธอทำอะไรไว้ถึงได้มาเกิดเป็นเทวดาสวยงามขนาดนี้ ข้าพเจ้าก็เป็นเปรตตัวนั้นแหละเปรตที่ขอส่วนบุญกับพ่อค้าวันนั้นแหละ พ่อค้าไปทำบุญกับ อุทิศให้ข้าพเจ้ากับพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้รับก็เลยมาบอกว่า ข้าพเจ้าได้รับบุญเด้อที่ส่งให้นะเลยมาบอกโอ้พ่อค้าก็สาธุการด้วยนะดีใจที่บุญมันถึงนั่นแหละ กว่าจะได้รับมันก็นานนะฉะนั้นตอนเราฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นคติสอนใจพวกเรา อย่าไปคิด ถึงว่าจะไปคิดว่าให้ลูกหลานทำด้วยเราต้องเตือนตัวจิตเตือนสติเราตลอดว่าเราต้องไม่ประมาทมีอะไรก็ไม่ประมาทมีอะไรก็มีทุกคนนะ เราทำมาหากินด้วยความเจริญนี่ก็ให้ร่ำรวยนะให้ร่ำรวยกันทุกคน มีอยู่มีกินมีใช้เรื่องกินและใช้นั่นแหละแต่ขออย่างหนึ่งอย่าเป็นหลงมากอย่าเป็นหลงในสิ่งที่เรามีนะ เรามีไว้ก็คิดว่ามีมันก็มีมันเป็น ประโยชน์แก่เราชั่วขณะที่มีชีวิตอยู่นี่แหละยังไม่ถึง100 ปีแต่ละคนยังไงเนาะเราจะได้ทรัพย์พวกนี้ตามไปด้วยเนาะเราก็ต้อง น้อมจิตใช้ปัญญาระลึกไปว่ายังไงทรัพย์สมบัติของเราที่มีอยู่นี่แหละจะได้ติดตามเราไปด้วยจะอำนวยประโยชน์ให้เราถึงภพหน้าชาติหน้าเราก็ต้องคิดไปนี่นะโอ้นั่นแหละเราเลยมาทำบุญอย่างวันนี้แหละมาทำบุญทำทานอุทิศ แก่พ่อแม่พี่น้องนี่แหละบางทีเราก็ไม่อุทิศหรอกเราก็ไปทำบุญเฉยๆนี่แหละวันสำคัญก็ดีหรือไม่สำคัญก็ดีเราทำไป นี่มันเป็นอริยทรัพย์ที่นี่นะถ้าเรา เฒ่าชแลแก่ชราไปโน่นอายุเยอะๆทีนี้ร่างกายสังขารไม่อำนวยแล้ว เพราะมันเป็นสัจธรรมที่ต้องแก่ต้องชราไปนะบางทีก็หูไม่ได้ยินตาก็ฝ้าฟาง ไอ้นี่นะ หลงหลงลืมลืมนะถ้าแก่มานะเป็นอย่างนั้นแหละ หลงลืมลืมแต่ถ้าใครบำเพ็ญไว้มากๆนะบำเพ็ญกุศลเอาไว้นะมันจะดีทีนะเกิดล้มหมอนดอนเสือไปไหนไม่ได้ก็จิตเราระลึกถึงบุญโอ้วันนั้นได้ไปทำบุญที่โน่นที่นี่ ได้สงเคราะห์พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายก็ระลึกไปใจมันสบายทีนั่นแหละใจมันสบายมันมีที่พึ่งอันแน่นอนแล้วนั่นแหละเราทำไว้แต่มีชีวิตอยู่นะ หากว่าร่างกายสังขารมันทนไม่ไหวต่อสภาพความแก่และกับโรคภัยไข้เจ็บที่มันมาเบียดเบียนรังกวนนี่ยังไงแล้วก็ต้องพัดพรากจากกายเรานี้แล้วก็เกาะบุญตัวนี้แหละที่เราทำเอาไว้นะ ก็ไปสู่สวรรค์นั่นแหละสบายทีนี้นะมีที่พึ่งเป็นของตัวเองนั่นแหละพระพุทธเจ้าแสดงไว้ว่าอย่าประมาทเด้อ แต่ละวันแต่ละคืนเนี่ยมันเคยถามอานนท์อานนท์นี่แล้วถึงความตายวันหนึ่งกี่ครั้งโอ้ข้าพเจ้าเลิกถึงวันหนึ่ง100 ครั้งโอ้ดูอานนท์ ยังประมาทอยู่พระเจ้าว่านะ เรากล่าวว่าคนเลิกถึงความตายทุกลมหายใจออกถึงไม่ประมาทโอ้ป่านนั้นพ่อเหรอ พวกเราเนี่ย10 วันเลิกถึงครั้งหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยป้าเตี้ย เดือนหนึ่งก็ได้ถึงความตายสักเทื่ออยู่บ่ แล้วนั่นแหละเกี่ยวจะหายง่วยอยู่หันนะ นั่นแหละ แม่นหมอยมหมู ยิ่งทำไร่ด้วยสวนมังคุดสวนเงาะกันเป็นดกๆมันม่วนเลยเนาะ ไปเก็บไปยังมาขายโอ้ม่วนเลยมีความสุขนะ มีความสุขนะ มีความสุขบางทีเราก็หลงลืมนะลืมกุศลผลบุญนะเราก็หลง แยกแยะเรียกว่า แบ่งเวลาด้วยนะเวลาเรามาบำเพ็ญก็มาเวลาทำมาให้กินก็มีนะ ส่วนใหญ่ก็เวลาทำมาให้กินเรามันเยอะอยู่แล้วแหละ 7 วัน 8 วันนี่มาจำศีลครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะดีนะทำได้นะคือ 7-8 วัน7 วันเนี่ยเป็นงานเป็นหน้าที่ของเราทำงานทำมาหากินเนาะ จนทำได้ก็ว่ากันไปนะอีกวันเดียวมารักษาศีลอุโบสถ นี่ขอแค่นี้เนี่ย ก็ทำยากเลยหน่อยบอก แต่ถ้าทำได้ก็ดีนะ ดีนะเพราะว่าค่าของคนเกิดผลอยู่ที่งานก็ว่าจริงนะ ค่าคนเกิดผลที่งาน งานของเราเมื่อเราทำมาเนี่ยเรา มีบ้านมีช่องมีรถมีเรือนี่แหละ ค่าของเรานี่ผลิตขึ้นมาเลยนี่ใช่หมดค่าของคนนั่นนี่เกิดผลที่งานเนี่ยผลหมากละไม้ใช่หมดนะ ผลอยู่ที่งานของเราทำเราขยันนะเราไม่เป็นคนขี้เกียจนะเป็นคนขยันขันแข็งทำมาหากินก็จริต มีอยู่มีกินมีใช้มีสอยไม่อดไม่อยากไม่ทุกข์ไม่ยากค่าของคนนะ ให้ประโยชน์ให้เราแต่ทีนี้นะประโยชน์ตัวนี้มันก็อยู่ไม่นานนะมันถึง100 ปีอย่างว่ามานะอีกตัวหนึ่งนะอัตถิอัตโนนาโถ โกหินาโถปุริยาอัตตหิสุตันเตนะนาทัง นะละปิสุรพังนั้น ตนแลเป็นพึ่งของตนนะถ้าอะไรใครฝึกฝนตนได้แล้วย่อมได้ที่พึ่งที่ได้โดยยาก คือบุญกุศลทีนี้นะว่าบุญกุศลเนี่ย ที่เราสร้างไปได้ที่ว่ามาเนี่ยอันนี้ทรัพย์ภายในน้องทรัพย์ภายนอกทรัพย์ภายในทีนี้ตัวนี้เป็นพึ่งพาอาศัยนานนะ มันอยู่นานเพราะว่าคนเราถ้าจากโลกนี้ไปจะกลับมาเกิดมนุษย์นี่ยากแสนยากไม่จะมาง่ายนะ เราสร้างมาผลของเราคืองานเนี่ยสร้างมาอยู่ปัจจุบันเนี่ย ก็ได้อยู่พักพาอาศัยที่บ้านช่องเรือนชานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ไม่นานเหมือนกับที่จะไปใส่ข้างหน้านะภพหน้าต่อไปเราจะไปอยู่สัมปรายภพนะ ภพที่เราจะไปสู่ข้างหน้านะ ตอนนั้นมันจะอยู่นานมากแต่เนี่ยนะอยู่นานมากนะถ้าไปเป็นเทวดาโอ้ยก็หลายพันปีหลายหมื่นปีถ้าชั้นสูงถ้าพรหมเนี่ยไม่ต้องพูดเลยแหละอายุมันยืนนานนะถ้าจาตุมนี่ก็50 ปีเมืองมนุษย์เท่ากับวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง เช่นจาตุมนะท่านต่ำๆเนี่ยต่อไปก็ดาวดึงก็100 ปีมนุษย์เท่ากับวันหนึ่งกับคืนหนึ่งนะ แต่มันมีความสุขนะมีความสุขมีความสุขเสวยสุขวิมานเราสร้างไว้นะมันอยู่นานนะ แต่ว่าถ้าบาปกรรมส่งไปแล้วเราสร้างไว้นี่ ไปอยู่นรกได้เป็นเปรตก็นานอย่างที่ว่ามาที่เปรตที่ครั้งพุทธกาลที่ว่าปรากฏกายให้ พ่อค้าพาในเถนนี่แหละนั้นก็พระพุทธันดรหนึ่งดูดิ ตอนนั้นผู้นั้นมันอยู่นานทีเพราะฉะนั้นเราต้องจำเป็นต้องสร้างกุศลบุญเอาไว้เพื่อจะ ได้ไม่ทุกข์ไม่ยากนะตอนนั้นล่ะพบผมนั้นมันไปอยู่นานนานนะ บางทีคนเรามันก็ประมาทบางครั้งบางคราวก็ดีนะ เกิดขึ้นมาก็หลงละเลงมันหลงละเลงในวัยตัวเองในความที่สนุกสนาน กับโลกที่มันเจริญนะ หลงกับความมั่งคงมีหลงกับความรวย เนี่ยเราไม่ได้คิดว่าเราจะจากไปสักวันไม่ได้คิดนะนั่นแหละมันก็ทุกข์ทีนี้พอจากไปแล้วนะภพภูมิตอนนั้นนั่นถ้าจะไปอยู่นานๆไม่มีอะไรพกพาไปด้วยนะก็เลยทุกข์อย่างเปรตทั้งพุทธกาลทุกข์เลยทีนี้นะเลยยกอุปดุทาหรณ์นะวันนี้เลยทำบุญทำทานกับพ่อแม่พี่น้องเอานี่แหละ ที่ให้จากนั้นก็เป็นพวกเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงไปหมดนะให้รับ กุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าทำในวันนี้เด้อถ้ามีทุกข์ก็ให้พ้นจากทุกข์ มีสุขก็ให้สุขยิ่งขึ้นไปนั่นแหละอ้าวนั่นแหละ ดีใจแล้วทีนี้นะ ไปเกิดผู้บุญมีความสุขเรามีชีวิตอยู่เนี่ยจึงเล่าสู่กันฟังดังนั้นมีการมีงานเล็กๆน้อยๆก็แสดงธรรมสู่กันฟังเพื่อเตือนสติ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็มีอะไรที่จะตอบแทนบุญคุณญาติโยม นอกจากแสดงธรรมนะ แสดงธรรมญาติโยมอุปถัมภ์ปัฏฐากด้วยปัจจัยสี่ว่าจะเป็นบิณฑบาตจีวรบิณฑบาตเสนาสนะจะรักษาโรคนี่แหละ ที่พวกเราทั้งหลายหามา ทำนามาบำรุงบำเรอหรือว่าหาอุปถัมภ์ พระสงฆ์องค์เณรอยู่วัดอยู่วาเนี่ยนะสิ่งที่จะตอบแทนก็แสดงธรรมสู่กันฟังอานิสงส์ในการทำบุญอานิสงส์ในการบำเพ็ญกุศล มีประโยชน์อย่างไรนะก็ต้องชี้แจงสู่กันฟังทีนี้นะให้เรานำไปปฏิบัติ นำไปเตือนสติเพื่อเราจะไม่ตกนรกต่อไปอันนี้ฝากญาติโยมทุกคนไว้เด้อวันนี้ได้มาร่วมบุญ กันทำบุญทำทานมีพ่อเตี้ยอะไรแหละ ทำบุญที่ให้พ่อกับพี่ชาย แล้วก็ต่อไปก็ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ก็รวมถึงเราทั้งนั้นพวกที่มาร่วมงานก็ได้อุทิศให้พ่อแม่ไปด้วยนะปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์บิดามารดาก็ว่ากันไปนะ ไม่เจาะจงนะถึงเจ้ากรรมนายเวรนั่นแหละ พ่อบอกขอให้บุญนั้นนะได้เราทำมาตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันนะจง ปกป้องรักษา ให้ทุกคนจงพ้นจากทุกข์ทั้งปวงและก็บุญทั้งหลายทำมาก็ให้สำเร็จแก่ญาตินะญาติที่ล่วงลับไปที่เอ่ยชื่อก็ดีไม่ได้เอ่ยชื่อก็ดีก็ให้มารับ มีทุกข์ก็พ้นจากทุกข์มีสุขก็ให้สุขยิ่งขึ้นไป ครับยังพวกเราจะมีชีวิตอยู่ขอหายจากทุกข์จากโศกจากโรคจากภัย จากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขความเจริญทุกที่ภาราตรีการทุกคนทุกท่านเถิด บางสกุลก่อนเนาะ